สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาขอแบบ ทำคลิปเป็นหลวงพ่อเงินแบบ ใส่กล้องมาเพราะผมเพิ่งทำความสะอาดคือปัดคราบขี้ฝุ่นคราบอะไรออกไป นะครับ ก็เลยทำให้เห็นเนื้อแบบนี้ <coughs> นะครับ คือหลวงพ่อเงินตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นเนื้อสีทองเนี่ยนะครับ ก็จะมีคราบแดงๆขึ้นมาให้เราเห็นนะครับเป็นจ้ำๆเป็นจุดเป็นจุดนะฮะ มันจะมีคราบขี้เบ้าเนี่ยนะเม็ดขาวๆก็มีนะไม่ใช่เม็ดเม็ดพระธาตุนะเป็นเม็ดกรวดนะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย <coughs> งานหลวงพ่อเงินตรงนี้นะครับ จะเป็นพิมพ์ที่แบบหล่อโบราณนะ หล่อไม่สวยแต่ว่าจะเป็นช่วงในยุคต้นต้นของหลวงพ่อเงิน <coughs> ที่จะทำโดยช่างชาวบ้าน นะครับเห็นไหมครับ ก็จะมีความสวยงามในอีกรูปแบบหนึ่ง นะเห็นไหมครับ <coughs> นะครับ คลิปนี้จะทำสั้นๆหน่อยนะครับคลิปนี้นะครับ ก็คือให้ขยายดูเนื้อนะครับ <coughs> ขยายเนื้อขยายอะไรให้ดูนะครับว่า นะครับว่าการหล่อแบบนี้นะ นี่ครับ ใต้ฐานก็จะเป็นแบบนี้ครับเพราะว่าเทหยอด เห็นเดือยตรงนี้ไหมครับนั่นคือช่องที่ว่าเขาเทโลหะลงไป นะครับเห็นไหมครับ คลิปนี้ก็ ทำสักหนึ่งนาทีก็พอนะให้ดูเนื้อจะไม่อธิบายอะไรมากนะครับ นี่ครับ
ทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู ได้ร่วมมือกับโตโยต้ามาตั้งแต่เมื่อ ห้า ปีก่อน
วันนี้ผมเพิ่งปัดทำความสะอาดเข้าไป นะ ก็เลย ไม่เห็นคราบขาวๆมันวันนั้นนะ นี่ครับก็คือเนื้อจะเป็นเนื้อแท้ๆขององค์หลวงพ่อเงินนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม นะ อ่ะต้องขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามาชมและเข้ามาติดตาม นะครับ ลงความเห็นกันด้วยนะครับถ้าใครมีความเห็นยังไงก็ลงด้วยนะยอมรับทุกความคิดเห็นนะครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ